เอาละครับก็สวัสดีผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ ARK Nordic Adventure นะครับสำหรับวันนี้ผมมี mod นะครับเพิ่มเติมมาอีกก็จะเป็น Primordial นะครับ Saddle นั่นเอง ซึ่งอันเนี้ยมันจะมี mod ที่ขี่แบบเท่มากๆเลยทีเดียว แล้วก็ไอ้ mod เก่านะครับเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยยังเหลืออีกชุดหนึ่งที่เรายังไม่ได้เล่นก็คือ Furniture นะครับ and Decor นี่อันนี้คือสำคัญมาก เพราะว่ามันจะเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์ที่สวยนะครับ ตอนแรกผมกะจะมาผลิตเฟอร์นิเจอร์นี่แหละ เดี๋ยวลองดูนะว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างครับให้เราเล่น โอเค หาที่ลงก่อนนะครับ ที่ลงนี่ลงตรงนี้เลย เรียบร้อยดูที่ข้างในมีอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย เยอะนี่หว่า อ๋อ เป็น folder view อย่างเดียวเลยนะครับ มันเปิดนอกจาก folder view ไม่ได้ นี่ไง อันนี้แหละ ที่มันน่าสนใจครับ Decorative โอ้โห มีม่านมีของประดับบ้านนะครับ เพียบเลยมีธงกรอบรูปกรอบรูปนี่ไม่เอาดีกว่าเฟอร์นิเจอร์ก็มี นี่แหละไอตัวเนี้ยที่ผมกล่าวว่าผมจะไปตกแต่งบ้าน เดี๋ยววันนี้เราจะตกแต่งบ้านด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะจับสัตว์ด้วยดีกว่าที่ใช้อะไรบ้าง ส่วนใหญ่จะเป็นไม้กับหนังใช่ไหมไม้มีค่อนข้างเยอะ แต่ว่าหนังนี่ดิ หนังก็มีน้อยครับ ผมว่าผมเอาอันนี้มาก่อนดีกว่า ที่ขี่นะของ T-Rex ที่เป็นของ mod ก็คือ Saddle ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราพิมพ์ Saddle ครับได้เลยปะเนี่ยได้เลยพอดี โอเคมา เดี๋ยวลองดูครับว่าข้างในนี้ที่ขี่นะครับจะเท่ขนาดไหน โอเค ผมอยากได้ของ T-Rex นะครับ T-Rex ไม่ขึ้นเลย หรือว่า T-Rex ไม่มีวะเนี่ย ตอนนี้มันก็มีหลายอันอยู่ เดี๋ยวดู skin ก่อน skin มีอะไรบ้าง อันนี้ skin ของอะไรเนี่ย Volcanic Mantis Sword Skin อ๋อ เป็นดาบนะครับที่น่าจะใช้กับไอ้ตั๊กแตน แล้วก็มี DLC Saddle ก็จะมีของไอ้พวกแบบว่า Extinction นะครับ T-Rex ไม่มีน่าเสียดายมาก แล้วอะไรที่มันมีบ้างวะเนี่ยตอนนี้ผมอยากจะรู้จริง มีของหมีนะเป็น Forest แล้วก็มี Bronto Pachyrhinosaurus นะครับ เดี๋ยวเราเช็คก่อน Deinonychus มี แล้วก็มี Trike Trike มี Carno มี แจ๋ว แมมมอสโอเค อันนี้ wolf นะครับ เป็น tundra เฮ้ย ปกติหมาไม่ต้องใช้ที่ขี่ เดี๋ยววันนี้จะลองใส่ที่ขี่ให้หมาดูเว้ย แล้วก็มีจระเข้ด้วยจระเข้เราจับมาแล้ว อีโกโนดอนครับ แล้วก็แมงป่อง แมงป่องนี่ในเซิร์ฟนี้ค่อนข้างหายาก แล้วก็อันนี้ของเทอราโนดอน เทอราโนดอนนี่มีทั้งหมด 3 อันอ๋อ ไอที่มันเขียนว่า glow ตัวเนี้ยรู้สึกว่ามันจะส่งแสงได้นะครับในยามค่ำคืน แล้วก็มี Quetzal ไม่ยากนี่หว่า เพราะว่า Silica Pearl นี่เราก็มีแล้ว แล้วก็ไอ้ดำๆนี่อะไรวะเนี่ย sheep saddle อ๋อที่ขี่แกะนะครับ มีฉลามมีปลา โมซาซอข้างล่างยังมีอีกหลายตัวแต่ข้างล่างนี่น่าจะเป็นการยกระดับอย่างเดียวนะฮะให้มันดีขึ้น ไม่รู้หน้าตาเท่ขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวนี้เอา quest ซอก่อนซีเมนต์100นะครับซีเมนต์จัดไปครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ silica pearl silica pearl ไม่พอแน่นอนเลยว่ะ silica pearl ขาดนิดนึงครับแล้วก็ไฟเบอร์ผมมี ก็น่าจะไม่พออีกเช่นกันเอาละ เดี๋ยวเอาเล็กธรรมดาก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเอาทีเล็กไปฟาร์มแล้วกันครับวันนี้ขาดหนังอีกแล้ว ก็ยังขาดอยู่ดี มันน่าจะอยู่ที่เสือไหม ลองไปดูที่เสือดิแล้วก็ตรงนี้หมาเราครับ หมามีบ้างปะหมามี1,000ได้อยู่แต่จริงๆเนี่ยหมากับเสือนะครับค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่จะฟาร์มหนังได้ดีมาก แต่ว่าผมอยากขี่ทีเล็กเฉยๆไม่ใช่ไร แล้วพิมพ์เล็กครับเรียบร้อยมันก็ขอหนังนะครับคืน อ่ะเอาหนังมาเติมในนี้เดี๋ยวจะได้รู้ว่ามันจะได้ที่ขี่ของใครบ้างหลังจากที่เราเติมหนังไปตอนนี้ได้มาแล้วครับ มีได้ของหมีของฉลามของจระเข้ลองจระเข้ก่อน เพราะที่บ้านเรามีจระเข้พอดี จระเข้ผมจอดไว้ตรงไหน นั่นอะไรเนี่ย อ๋อไอตัวนั้นแบบมันวุ่นวายว่ะไอที่โพโดคัส เดี๋ยวเอาที่ขี่ก่อน ที่ขี่เล็กได้มาแล้วแล้วก็อันนี้ของอะไรเนี่ยอันนี้ของหมูนะครับโอเคหมูป่า ไปใส่ที่ขี่กันทีเล็กผมอยู่ด้านนี้ มี airdrop สีเหลืองลงมาพอดีด้วยตรงนี้จะเป็นจุดลง airdrop นะครับ ซึ่งมันจะลงมาบ่อยมาก โอเคเติมที่ขี่เข้าไปแล้วก็เลือด เพิ่มอีกนะครับเป็น 5,000 แต่ว่าไอตัวเมื่อกี้มันตี damage ไม่ได้นะดิโพโดคัสเนี่ยแต่ไม่ชอบตรงมันวุ่นวายนี่แหละ stamina นี่เอาสัก 1,500 แล้วกันครับ แล้วก็ speed หมดเลยแล้วกันเป็น109 speed ไม่ได้ปรับคูณเลยนี่หว่า <laughs> คูณ1หมดก็เลยขึ้นน้อยไปนิดนึงเดี๋ยวดูดิว่าของมีอะไรบ้าง วันนี้โอ้ Ascendant นะครับบูปินของจระเข้ เฮ้ยจริงๆเก็บออกมาให้หมดเลยดีกว่ามันจะได้แบบหายไปเลยอ่ะ จะได้รออันใหม่มาครับ โอเคพร้อมลุยนะครับทีเล็กตัวนี้สีแบบไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เว้ยแต่ไม่เป็นไรใช้ไปก่อน ไปเดินทาง เดินฝ่าป่าได้เลยปะเนี่ยเดินฝ่าป่าไม่ได้นี่หว่าต้องกัดเว้ยกัดเข้าไปทำลายป่าให้มันแตกนะต้นไม้จะได้ล้ม เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอเอามันโดนแดกไปแล้วมั้งเนี่ย ไอตัวที่โพโดคัสอะใช่ป่ะ หายไปแล้วนี่ทุกคน โอ้โห กะว่าจะฟาร์มเนื้อฟาร์มหนังแล้วหน่อยเสียดายมันหายไปแล้ว งั้นเดี๋ยวไปลองดูฝั่งนู้นเผื่อจะเจอสัตว์แบบแปลกๆให้เราจับกันได้ นี่ไงลองสแกนดูแล้วหายแล้วเอาไปนู่นแล้วโอ้มันดันไปถึงนู่นเลย แม่งเอ้ยกูนึกว่าหายยังไม่หายมันดันไปสักไกลเลยทุกคน ความพยายามมึงสูงจัดเลยเนี่ย เดี๋ยวขอคอซูมได้ไหมเดินโคตรช้าเลยเหนื่อยเหลือเกินขาดอะไรอีกวะเนี่ย ขาดหนังนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเอาหนังที่ตัวมันนั่นแหละตอนนี้ค่อยๆเดินไปก่อนหรือเอาจากตัวนี้ดี ตรงนี้มีอีโกโนดอนครับได้หนังอยู่มามึงโดนนี่เรียบร้อยทีนี้จัด costume เลย พอปะเนี่ยอ๋อเดี๋ยวถ่ายหนังมาก่อน ถ่ายหนังจากทีเล็กมาก่อนหูยได้หลายอยู่ มาเอา costume 300% ใส่ นี่โอ้โหพลิ้วเลยทีนี้เดินพลิ้วครับตรงนี้เป็นบีเวอร์ที่สีสวยมาก แล้วก็เดี๋ยวจัดอันนี้เลย จัดกัดคอจัดกัดคอหูยล่อคาโน่กูมาถึงนี่เลยมึงโคตรไกล กินไปให้หมดนี่ เรียบร้อยสบายมาก ขอนี่หน่อย silica pearl ครับ silica pearl 15โอ้ได้น้อยเกินมันมาแล้วแน่นอน มาแล้วมาแล้วมาแล้วคำรามคำรามให้ขี้แตกเลยดิกลัวว่าไม่กลัวครับโอ้โหพอขโมยของในรังนี่ไม่กลัวเอาแต่หนีแต่หนี ไม่กล้าสู้เลเวลเป็นร้อยเลยตอนนี้ผมเพิ่มระดับนะครับความยากสูงสุดเลเวลหลักร้อยเนี่ยจะเกิดง่ายมากขึ้นนะครับอาจจะเกิดบ่อยมากตอนนี้ เดี๋ยวลองกระตูดกระตูดตายผมจะฟาร์มหนังแบบรัวๆเลยวันนี้ มากินมันให้หมดนี่โอ้โหอันนั้นอะไรกระเด็นไปว่าทูดอนเหรอโอ้โหโคตรไกล เล่นโคตรไกลเลยแล้วก็ข้างบนผมว่า มันน่าจะเข้าถ้ำใต้น้ำตกได้นะ ตรงนี้กิน ให้เรียบเลยโอ้โหอร่อย อร่อยอร่อย จัดไปจัดหนักเนี่ยกัดให้หมดโอ้โหโดโด้ร้องดังยังเลยวะ ร้องโคตรดัง นี่แล้วไอ้ม้าหายไปไหนวะเนี่ย ม้าวันก่อนจะจับแล้วมันดันขี้โกรธนะครับ หายไปแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเติมนะครับ stamina เลือด แล้วก็ damage โอเคเลือดไป 36,000 กว่าจะรีเต็มก็น่าจะนานหน่อยนะตัวนี้ ส่วนหนังขอครับได้หนังมา 5,000 กว่ายังไม่พอเดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างต่อ นะครับเราจะเดินไปหารังบีเวอร์ ผมอยากจะได้ silica pearl เพิ่มเติม จริงๆในน้ำน่าจะพอมีให้หาเก็บได้บางจุด ตรงนี้หมดหรือยังวะเนี่ยรังนะครับหมดยังวะอันนี้เดี๋ยวกินก่อนไอ้ที่ได้โพลิเมอร์ โอเค นี่ไงตรงนี้มีอีกรังครับโอ้โห เยอะเลยฝั่งนู้น ขอเลยนะอันนี้ โอ้อันนี้ไม่มี silica pearl ด้วยโอ้โหอะไรวะ เซ็งเลยขี้แตกเลยทีเดียว <laughs> ขี้นี่ไม่เกี่ยวกูแถมให้เอามามามาโดนหมดแล้วนี่ เก่าเว้ยเก่าเว้ยทีเล็กเรากินเรียบ บอกเลยว่ากินเรียบ เรียบร้อยตรงนี้มีอีกรังนึง ข้างหน้าทูดอนครับลองคำรามใส่ทูดอนดูดิ จัดดิ นิ่งว่านิ่งนิ่งมึนครับมึน นี่หน้าเหลืองเลยครับหน้าเหลืองนี่คือกลัวจัด โอเค ผมว่าถ้าผมได้ silica pearl อีกสัก10น่าจะพอเมื่อกี้มันขาดนิดเดียวอ้าวได้แล้วนี่หว่าเรียบร้อยเดี๋ยวลองกลับไปดูครับ ได้แล้วแหละตอนนี้มั่นใจว่าพอแน่นอน เนี่ยตรงเหลี่ยมหินสวยๆเนี่ยก็น่าจะวางของได้ เอาละมาแล้วครับเดี๋ยวลองดูกันว่าเป็นไงบ้าง ทีนี้เราก็เติม silica pearl เข้าไปกับหนัง ยังไม่ได้อีกเหรอ อ๋อขาดไฟเบอร์ ไฟเบอร์หมดโธ่เอ้ยอะไรวะ เกี่ยวเองก็ได้ไม่ยาก ผมขอเวลานะครับ10 วิ10โอ้โหหย่อมมันหายเหลือเกินแต่ว่าได้เป็นพัน <laughs> เห็นไหมบอกแล้ว10 วิของแท้แน่นอน มาเลย ทีนี้เติมนะครับไฟเบอร์ครึ่งเดียวพออุ้ยได้เยอะเลย อ่ะที่ขี่เฟสซอลเสร็จนะครับเรียบร้อย เดี๋ยวก่อนไปต้องเอาที่ขี่อื่นไปด้วยเผื่อไปจับตัวอื่น โอเคผมลองดูนะเดี๋ยวลองอันนี้นะครับมาลองใส่หมาป่าดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะอัปเกรดเป็นไอตัวที่ข้างล่างตรงนี้นะครับหมาป่าผมอยู่ไหนบ้าง ด้านนู้นมีตัวหนึ่งอ่ะเอามา ตัวนี้เป็นหมาป่าที่ใส่ skin mod ไปแล้วนี่หว่า ไปขึ้นไปบนบ้านหน่อยไปโชว์ความหล่อนิดนึง มาแล้วครับแล้วก็เราจะเติมที่ขี่ทันดรา เป็นไงบ้างเอ่ย โอ้เท่ว่ะ <laughs> โคตรหล่อหล่อเลยคือมีทรงผมด้วย ผมยาวมากขึ้นอ่ะเดี๋ยวขอคืน เดี๋ยวผมจะใส่ปอดยูเทเรนัสผมจำได้ว่าผมมี เอาละเดี๋ยวพิมพ์ทันดราแล้วก็เติมเข้าไปนะครับทีนี้เอาปอดมาครับ ปอดยูเทเรนัส มันอยู่ที่ตัวไหนวะเนี่ย น่าอยู่ที่ พวกนกเปล่าวะ แล้วก็ไอตัวนี้นี่ไอหมูป่าที่ขี่เมื่อกี้เราเตรียมมาแล้วเดี๋ยวเราใส่ให้มันเลยเอาละเรียบร้อยส่วนจระเข้นะครับที่ขี่ mod มี เดี๋ยวลองใส่ที่ขี่ mod กันเลยก็คืออันนี้นะเป็นไงบ้าง โอ้โหลุงลังมากพกของเพียบ มันน่าจะมี buff นะตัวนี้นี่ไง buff ขึ้นมาเว้ย ออกซิเจน buff โอ้จะทำให้เราหายใจในน้ำนะครับได้ นานมากขึ้นแจ๋ว ส่วนหมาป่านี้ยังขาดปอดอยู่ที่ไอตัวนี้ปะ ตัวนี้ก็ไม่มี หาย น่าจะอยู่ในนกแหละผมว่าแต่ว่านกมันไม่ได้อยู่แถวบ้านนี่หว่าสำหรับหมาป่าไว้ที่หลังครับเดี๋ยวเราพาเควสซอเราไปเล่นก่อน เดี๋ยวดูที่ขี่ของมันนะว่าจะเป็นไงบ้างเติมเข้าไปครับ เฮ้ยปีกเรืองแสงเลยนี่หว่า โอ้โห จัดว่าเด็ดจัดว่าสวยครับแต่การจะดูว่าสวยขนาดไหนนั้นเราต้องมาเจอกันยามค่ำคืนครับพี่น้องเอาละครับทุกคนครับตอนนี้ก็ยามค่ำคืนนะเราจะสังเกตเห็นว่ามีแสงออกมาจากวงกลมแล้วก็ปีกนะครับของนกเราแต่ถามว่าสว่างมากไหมเนี่ยผมว่ามันสว่างน้อยว่ะ มันแทบไม่เห็นแต่เหมือนมันจะมี buff นะครับป้องกันอากาศหนาวได้ นะแล้วก็มันเขียนว่าอะไรเนี่ย you are now one with the star เราจะเป็นหนึ่งเดียวกับดวงดาวครับโอ้โหเกี่ยวอะไรกันวะเนี่ยไม่รู้แต่ว่าลองจอดดูก่อนเผื่อจะเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นได้นะครับ เอาละลงดู มีอะไรบ้างไหมเอ่ยมี passenger seat นะครับ ไม่น่าทำอะไรได้เยอะนะ แล้วก็จริงๆแล้วความสว่างเนี่ยผมเพิ่มแกมมาไปด้วยถ้าเดิมๆของมันเนี่ยครับจะประมาณนี้ก็ยังมืดอยู่ดี ไม่ได้ช่วยอะไรมาก เดี๋ยวใส่ costume ให้มันด้วยแล้วกันครับ costume ขาดอะไรเอ่ย ขาดหนังเติมหนังหน่อยเฮ้ยไม่ยอมเติมวะเนี่ยใส่เข้าไปเด้ เรียบร้อยก็ติดตั้ง costume ไปเดินทางกันเลยครับ ยังช้าอยู่ทำไมมันช้าอย่างนี้วะเนี่ย costume มันเหมือนจะช่วยแต่ไม่ช่วยเลยนะ งั้นเดี๋ยวเราต้องเน้น stamina เพราะมันใช้เดินทางบ่อย ผมว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะไปที่เกาะนะครับ ทางฝั่งนู้นดีกว่าโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านนู้นเลยนะครับโอเคทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเริ่มมาที่ดินแดนหิมะนะครับเพื่อมาดูว่ามันจะมีตัวแบบแปลกๆใหม่ๆอะไรเกิดมาบ้างนะตอนนี้ ดินแดนนี้รู้สึกว่าเรายังไม่ค่อยแบบได้เดินสำรวจมากมายเพราะตอนนั้นเราเอาเรือมาจอดถ้าจำไม่ผิดพอเรือมาจอดปุ๊บผมก็ไม่ได้สำรวจนะครับด้านบนเลย ผมอยากจะรู้ว่าข้างในมีอะไรบ้าง บินเรื่อยๆครับเรื่อยๆวันนี้ไม่รีบ อ๋อแต่ตัวนี้ก็มีทุ่งหญ้าอยู่นี่หว่าเฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงไอ้ตัวนี้เหรอเฮ้ยไม่น่าใช่นี่ตัวนี้ปะอ๋อเสียงไอ้นกทาเปจารามันกลัวผมครับ แล้วก็ด้านล่างมี3เขากับทีเล็ก ไม่น่าสนใจต้องการตัวโหด นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจับมันแล้วเราจะว้ามันกลับไปได้นี่ไงอัลฟาครับอัลฟาอยู่นี่เอง ถ้าเราฆ่ามันได้เราจะได้ของที่เราจะเอาไปใส่นะครับเพื่อทำการ craft จีบีได้นะตัวนี้ นกเราไหวหรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวขอเติม damage ก่อน เมื่อกี้เติมไปแต่ stamina เอาดิลองดูเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวที่แบบ damage แรงอยู่แล้วหูแต่กัดหมากระเด็น เมื่อกี้แม่งหมาปิวอะเอาหอนหอนหอนเหรออู้ ได้อยู่เพราะว่ามันกัดแล้วกระเด็นได้นี่หว่าอัด damage ไปดิ Alpha Raptor เจอกรูโดนแน่กลับไปก่อนครับ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าสู้ได้ เพราะมันเป็นตัวที่แบบถ้าเราใหญ่กว่าเนี่ยเอาอยู่นะเราจะกัดมันกระเด็นได้นี่ปิวเอาเด้ปิวปิวมาโดนโดนลูกน้องลูกน้องโอ้โหกระจายหมดเทเลเบิร์ดยังมาแจมด้วยนะเมื่อกี้ โอ้โหสบายครับมันแทบจะไม่ได้ตีเราเลยนี่เรียบร้อย จัดมา มีดีด Alpha Heart Alpha อะไรมาหรือเปล่าวะเมื่อกี้ ขอเช็คดูก่อนดิ อัลฟาไม่เข้ามานะครับในนี้มีป่ะ นี่มี Alpha Raptor Claw โอเคอันนี้แหละที่เราต้องการแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันใช้เท่าไหร่เดี๋ยวลองพิมพ์จีบีดูก่อนดิ ใช้เท่าไหร่อันนี้ใช้ของ T-Rex มันมีของ T-Rex ด้วยนะ Alpha Raptor Claw ใช้2แต่มันใช้ Alpha T-Rex ด้วยดีกว่าต้องหา Alpha T-Rex ให้เจอเว้ย Alpha Raptor อย่างเดียวไม่ได้ครับเจอแต่ T-Rex ธรรมดาว่ะ T-Rex Alpha วันนี้จะหาเจอไหมไม่เป็นไรเรื่อยๆ ต้องการ Alpha Raptor อีกหนึ่งอัลฟาเล็กอีกหนึ่งผมว่าบนเขาน่าจะพอมี เพราะว่าจริงๆแล้วแดนหิมะเนี่ยจะเกิดอัลฟาค่อนข้างบ่อย อุ้ยแล้วด้านล่างนี่อะไรเนี่ย มันเหมือนเป็นปลารูปทรงที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะอันนี้ดูสวยงามครับความใหญ่พอดีพอดีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอเช็คดูก่อน ชื่อว่าอะไรเนี่ย ไมบาโลน่าเลเวล16นะครับค่าสลบ 3.8K น่าจะพอได้นะแต่ว่าลูกดอกไม่ได้เตรียมมาไว้นะเสียดายว่ะ เอาไงดีวะเนี่ย teleport ผลิตได้ปะ ถ้าผลิตแล้วก็กลับไปเอาแล้วก็กลับมาน่าจะพอได้เครื่อง teleport ขาดเหล็ก เจ้าจอร์ดไม่มีเหล็กโอ้โหเสียดาย งั้นไว้ว่ากันนะครับทีหลังไปดูตัวที่เราจับได้ดีกว่าตัวนี้มันลำบากเกินไปครับ บินต่อเดี๋ยวลองไปดูข้างบนนี้ข้างบนนี้มีเสาแท่นบอสอาจจะมีอะไรเท่ๆนะครับให้ได้ดูได้จับกันเอาล่ะตอนนี้เราใกล้ถึงนะครับแท่นบอสแล้วเดี๋ยวเราจะสำรวจที่แท่นบอสก่อนนะครับตอนนี้ ข้างบนนี้มีพวกแร่เหล็กด้วยนะครับ แร่เหล็กเยอะพอสมควร เอาล่ะดูแท่นบอสดีว่าแท่นบอสมีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้โอ้โหหมาเต็ม ไอหมานี่น่าจะเป็นหมาปกติเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย ข้างหลังมี ตัวประหลาดนะครับที่มองไม่ค่อยเห็นโอ้โหมันพลางตัวโคตรเนียน เดี๋ยวก่อนทุกคนอยู่ไหนแล้วเนี่ยต้องใช้กล้องแล้วกู กล้องโอ้โหกล้องยังส่งไม่เห็นเลย ข้างหน้าเนี่ย ชื่ออะไรสักอย่างนึงเดี๋ยวขอดูก่อนดิปโทซอรัส89ครับเลเวล เดี๋ยวเจอกันจับตัวนี้ได้ปะวะ ไม่ได้อยู่ดีแหละขาดเหล็กรู้แล้วทำไง กูต้องการเหล็กเดี๋ยวเอาเหล็กแล้วก็ผลิตนะครับตัว teleport กลับบ้านก่อน กลับบ้านเพื่อไปเอา narcotic นั่นเองทุกคนครับ ตรงนี้น่าจะปลอดภัยอยู่นะ ลงจอดนะฮะชั่วคราว ทีนี้ก็ผมต้องเตรียมเตาหลอมก่อน เตาหลอมอุปกรณ์พอไหมพอพอดีแล้วก็เอา foundation มาครับ foundation ทำอะไรได้บ้างทำไม่ได้เลยนี่หว่าขาดอะไรว่าขาด thatch ต้องฟาร์มก่อนดิ นี่ข้างหน้านี่มีต้นไม้อยู่ใช้ thatch ก็ได้ใช้เป็นไม้ก็ได้ครับได้หมด ได้248เอาอะไรเดี๋ยวปิดแกมมาก่อนเช้าแล้วโอ้โหว่าแล้วมันจ้าจริงกู โอเคมา foundation ไม้ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วก็อ๋อของเก่ามีอยู่นี่หว่าแม่งเอ้ยไม่ได้ดู โทษทีโทษทีโทษทีอ่ะ แล้วก็เตาหลอมครับหลอมกันสดๆนี่แหละ เหล็กดิบพอเหลือบ้างบอกว่าของเก่า ของเก่ามีไหมของเก่าไม่มีเลยนี่หว่าอ่ะไม่เป็นไรฟาร์มใหม่เลยครับ ต้องการไม่เท่าไหร่หรอกเมื่อกี้นิดเดียว อ่ะจริงๆเอา2เตาเลยได้ป่าวะไม่งั้นมันช้านะโอเค2เตาไปเลยครับ เพราะอันนี้เป้าหมายของเราคือเราจะรีบมากๆเลยทีเดียว เพื่อผลิต teleport เฉยๆ โอเคพร้อมครับใส่ thatch เข้าไปโห thatch กูเหลือน้อยจังวะเนี่ยแล้วก็เหล็กอ่ะ ไม่เป็นไรไม้ยังมีเว้ยใช้ไม้ก็ได้ไม่มีปัญหาโหไม้ตั้ง 5,000 กว่า เดี๋ยวใส่ไปแค่700นะพอแล้วก็เหล็กโอเคจุดเอาไว้ เดี๋ยวกลับมาจับได้แน่นอนวันนี้นะครับตัวนี้ต้องใช้ที่ขี่หรือเปล่าวะ ชื่อของมันคือ DRY ตัวนี้ดิปโทซอรัสนะครับทำไมตัวมันแบบ กัดเราก็ยังพลางตัวได้อยู่หรือมันบั๊กหรือไงปะเนี่ย เหล็กได้มา10นะเตาแรกเตาที่2เตาที่2ได้อีก10 teleport ได้ยังไม่ได้ใช้ทั้งหมด60รออีก20ระหว่างรอนี่ เฉาะอันนี้ก่อน เฉาะรอเลย ได้ไม่ต้องเสียเที่ยวอยู่นะครับไหนๆก็มากันแล้ว ขออีกสัก2ก้อนนะสำหรับเหล็ก ตีเคาะมาเคาะมาโอ้โหตัวหนักเลย หนักทองแน่นอน แม่ในชีวิตจริงทำไมทองไม่หาง่ายๆแบบนี้บ้างวะ <laughs> ถ้าหาง่ายอย่างนี้นี่ กูรวยเละเทะเลย อ่ะ อีกก้อนเดียวนะครับ ตี ก้อนนี้แน่นมาก เดี๋ยวตัวละครเราก็ได้เวลนี่หว่า อัดน้ำหนักไปเลยดีกว่าแล้วก็ในส่วนของเลือดเพิ่มเติมเลือดยังน้อยอยู่นะครับแต่ว่ามันก็สู้กับ พวกตัว Official นะค่าพลัง น่าจะชิวๆอ่ะเติมเข้าไปครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออันนี้โอเคผมว่าหลักๆเลยมันหนักทองกับหนักแร่ตรงเนี้ย นี่เหล็กพอแล้วครับเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวผมฝากบางอย่างนะไว้ที่นกก่อนดีกว่าพวกแร่พวกนี้ อ่ะแร่แปลกๆพิสดารขอฝากไว้ก่อนเพราะว่ายังไงไอ้นกนี่มันขนได้เป็นหมื่นอยู่แล้วโอ้โหเหลือเฟือทุกคนเอาละครับ teleport กันครับ เครื่อง teleport นี่ได้แล้ว เดี๋ยวเราลงเนี่ยเราต้องใส่ชื่อไปด้วยนะ เพราะถ้าไปใส่ชื่อนี่งงแน่นอนแต่จริงๆแล้วแดนหิมะมันเยอะมากต้องพิมพ์ว่า snow 70ส่วน10ถึงเราจะไม่งง snow 70/10ได้ป่าวะอย่างงี้ น่าจะได้อยู่นะโอเคแต่เมื่อกี้ enter มันไม่ทำงานทีนี้ก็กลับไปที่บ้านบ้านเราน่าจะอยู่นี้เดี๋ยวต้องใส่นะครับเป็น home ด้วยไม่งั้นงงแน่ โอเคเจอกันที่บ้าน เอาละกลับมาแล้วครับแล้วก็ขอ rename ชื่อมันก่อนเลยกันงงครับ ตัวนี้เป็น home นะครับ มา เดี๋ยวช้างตัวนี้เอ้ยช้างตัวนี้ไม่มีที่ขี่เหรอ เออมันมีที่ขี่ช้างหมดนี่หว่าจริงๆน่าจะลองใส่ให้มันดูนะ แต่ว่าเดี๋ยวให้แองเคโลตัวนี้เดินไปส่งแป๊บ มันเดินไวกว่าผมแน่นอน วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา โอเคลงครับผม แล้วก็ narcotic วางไว้ฝั่งไหนวะเนี่ยฝั่งนี้โอ้โหวางเองลืมเองเชื่อเขาเลย มีปะเนี่ยเอาไม่มีเลยเหรอ อ๋อรู้แล้ว narcotic มันหาย โถ่เอ้ยทุกคนมันหายตอนที่ save มันหลุดแต่เนี่ยคือ ผมทำเอาไว้แต่ยังไม่ได้ craft เอาไว้เลย ต้องใส่ spoiled meat กับเบอร์รี่เติมเข้าไปแล้วแหละ ได้อยู่เดี๋ยวทำใหม่ไปเลยอ่ะ ไม่น่าจะรอนานเท่าไหร่นะครับเรื่อยๆ เติมเข้าไปกับเบอร์รี่จริงๆเบอร์รี่ยังมีอีกเยอะนะ น่าจะอยู่ในช้างนะครับมากพอสมควร เดี๋ยวเราเอาช้างเรามาช้างเรามี2ตัวตัวที่เราฟาร์มแล้วเนี่ยเป็นตัวสีเขียวด้านนู้น นี่ไงตัวนี้แหละมีของ แต่ถ้าเกิดไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวขวิดๆแถวนี้แป๊บเดียวก็ได้แล้วเนี่ย นี่สามเขาก็มีนะครับ จัดการเลย ฟาร์มกันสดๆนี่แหละนี่เคลียร์ถางป่าเลยให้หมด แล้วก็เอาแทสมาด้วยเมื่อกี้แทสโอ้โหแทสเป็นหมื่นนะครับ เบอร์รี่มี 5,000 นะเบอร์รี่สีดำ ทีนี้ก็แค่ spoiled meat ที่เราต้องการ spoiled meat เนี่ยน่าจะน้อยเพราะว่าปกติแล้วต้องรอให้เนื้อมันเน่า อันนี้มีป่ะอันนี้มี10เดี๋ยวลองเดินดูดิว่าตัวอื่นมีเท่าไหร่เนี่ย อันนี้ก็มีประมาณ10แต่ละตัวนี่มี10กว่าๆทั้งเพ เฮ้ยไม่มันน้อยเองวะพี่น้อง เมื่อไหร่จะครบวะเนี่ย โอเคช่างมันเดี๋ยวเอาเท่านี้ ถ้าเปลี่ยนเป็นลูกดอกสีฟ้าได้มันน่าจะไม่ยากมากนะครับ เอาละเราใส่ครกที่3ทีนี้เบอร์รี่มาเหลือเฟือแล้วโอ้โหเบอร์รี่ใส่เข้าไปมหาศาล โอเคแล้วก็จะแบ่งเบอร์รี่นะอีก2ส่วนใส่ครกที่เหลือ อ๋อจริงๆเนื้อเน่ามันพอมันขาดแค่เบอร์รี่เองทุกคน เอาจัดไปเอาละทุกคนตอนนี้ก็ในส่วนของ narcotic นะครับได้มาแล้วครับ โอ้ พอแน่นอนเหลือเฟือเปลี่ยนเป็น narcoberry สีฟ้าครับผมเฮ้ย narcotic ไม่ใช่ narcoberry อ่ะแล้วก็ลูกดอกได้ทั้งหมด ว้าว17ครับถือว่าเยอะพอสมควรเหลือเฟือ น่าจับมันได้อยู่แล้วเพราะลูกละพันครับผม มาแล้วก็ reload ให้พร้อมเลยเดี๋ยวจะได้ warp เราจะ warp ตัวเราไปคนเดียวกลับมาแล้วเรียบร้อยนะครับใช้นกในการจับ โอเคไปหามกันนะครับอยู่ด้านล่างนี่แหละนั่นไงนั่นไงมันมีท่าไม้ตายพรางตัวจริงๆอันนี้ผมเคยจับมันไปแล้วรอบนึงนะครับแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันจะไม่ได้พรางตัวเนียนขนาดนี้ตอนนี้เนียนมากอันนี้เคลียร์ก่อนฆ่าก่อนโอเคเรียบร้อยใช้อาวุธบนตัวนกได้ป่ะใช้ไม่ได้ไม่เป็นไรผมยิงมันเองก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอเล็งดีๆเพราะว่ามีน้อยให้มันหยุดนิ่งก่อนแล้วค่อยยิงเราไม่ต้องรีบครับ เอาละนิ่งแล้วครับตอนนี้ยิงใส่โดนคอเต็มๆครับจังๆ passive นก แล้วก็ยิงมันไปอีกทีนึงทีนี้ขึ้นหนี ขึ้นหนีก่อน ล่อมันมาล่อมันมา เอาละผมจะอยู่ตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวขอดูค่าสลบมันด้วยนะครับ ค่าสลบมันยังไงบ้างค่าสลบมัน 6,900 ครับผม ยิงใส่หางได้หรือเปล่าได้อยู่ครับ อุ้ยอย่างนี้ง่ายเลยติดแล้วครับตอนนี้ไปนู้นละไปนู้นละยิงเผื่อ โดนโชคดีเรียบร้อยล่วงแจ๋วแม่วันนี้ต้องบอกเลยว่า แม่นมากครับ โดนทุกนัดครับผม เอาละลงจอดใช้ไป6นัดนะครับใช่เปล่าวะไม่6ก็5โอเค แล้วก็โอ้โหเลือด 2,090 ถือว่าใช้ได้เอานี่ดีกว่า mutton ดีกว่า mutton นี่ mutton นี่คือดีสุดรองจาก kibble นะครับตอนนี้ก็ขึ้น taming แล้วเราก็แค่รอครับเมื่อกี้ผมลืมเลยว่าผมไม่ได้เตรียมที่ขี่มันมานี่หว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม warp กลับไปที่บ้านก็ได้มันจะอยู่ข้างๆ smithy โต๊ะไหนเอ่ยโต๊ะนี้เปล่าวะ นี่แหละน่าจะเป็นโต๊ะนี้แหละเดี๋ยวดู โอเคขาดหนังขาดโอ้มันใช้ silica pearl ว่ะ ประเด็นคือ silica pearl นี่แหละปัญหาเลยเพราะว่าไม่มีแล้วไงเราไปผลิต ที่ขี่ให้กับนกแล้วทุกคน เสียดายมากนะฮะโอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับไปก่อนแล้วกันตอนนี้ กลับไปเล่นมันก่อนก็ได้นะโดยการให้มันลุยของมันเอง ผมก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน กลับไปที่ snow มาเสียเที่ยวจริง <laughs> อุปกรณ์ไม่มีกลับมาก็ยังไม่ได้นะครับตอนนี้เดี๋ยวขอเปิดดูเครื่องนี้หน่อยมีบอสอะไรบ้าง มีบอสปกตินะเหมือน map หลักเลยนี่หว่า อ๋อแต่มันมีของ Aberration ด้วยมันต้องการ Artifact นะครับอย่างละ3แล้วก็อันนี้ใช้ Artifact ผสมกับอุปกรณ์อะไรเยอะแยะมากมายเลยถ้าเป็นระดับในส่วนของ Alpha นะครับ หลักๆเลยบอสในนี้จะเป็นลิงแล้วก็ได้แล้วครับเรียบร้อย Razor Tooth ของเราครับผม ที่ขี่ต้องว่ากัน part ต่อไปแล้วแหละ part นี้ยังไงก็หาไม่ทันอยู่แล้ว silica pearl นอกจากเราจะเจอแหล่งที่เราจะลงไปเก็บมันได้นะครับ เอาละพามันไปลุยหน่อย ลุยกลางคืนนี่แหละตามมา มีตัวอะไรมันฆ่าบ้างเดี๋ยวดูก่อนแถวนี้นี่ ช้างนี้เลยบวกเลย เร็วเร็ว มาแล้วครับรับคำสั่งแล้วตัวไม่ใหญ่มากนะเนี่ย ตัวประมาณคาโน่หรือไม่ก็อาจจะใหญ่กว่า raptor นิดเดียวนะ พร้อมครับมันเปิด buff ตัวมันเองแล้วก็ลุยครับผม แล้วก็โดน buff ช้างด้วยสู้ได้บอกว่าสู้ได้อยู่นี่หว่า ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แต่ damage มันไม่แรงมากมันเน้นคำรามว่ะคำรามให้กลัวครับอ๋อแสดงว่า skill มันมาจากยูไทแลนนัสแน่นอนช้างจะตายแล้วครับอีกนิดเดียวครับ มึงกัดมาอีกสักทีเด้โอ้โหคำรามอยู่ได้ ฆ่าหนาเหลือเกินเรียบร้อยครับเลเวลตัวเองก็เยอะกว่าแต่ฆ่าอย่างนาน แล้วเราคีบมันได้ปะ ถ้าเราคีบมันได้แสดงว่ามันเท่าคาโน่โอ้โหคีบมันได้จริงด้วยนะเอาละก็เดี๋ยวสำหรับ part นี้นะครับทุกคนก็เราจะจบทิ้งท้ายไว้เท่านี้ก่อนยังไงใครชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ